กบพิมลรัตน์เปิด2ข้ออดีตสามีผิดสัญญาตัดสินใจยื่นฟ้องวันนี้ต้องรักตัวเอง กบพิมลรัตน์หลังออกมาเปิดใจปิดฉากชีวิตคู่ 9 ปีเผย2ข้อ2กับการฟ้องหย่าอดีตสามี หลังจากที่กบพิมลรัตน์ได้ออกมาเปิดใจถึงความสัมพันธ์กับอดีตสามีนักธุรกิจอายุห่างกัน 19 ปีกับการปิดฉากชีวิตคู่ 9 ปีเจ้าตัวจับได้ว่าอดีตสามีมี2บ้านพร้อมกับเผย2ข้อที่ตนเองฟ้องหย่าอดีตสามีในครั้งนี้ซึ่งเธอให้สัมภาษณ์ไว้ในรายการคุยแซบโชว์ว่า ในส่วนของสามีกบเคยทราบว่าเคยมีครอบครัวมาก่อนแต่ตอนมาแต่งงานก็เคลียร์เรียบร้อยเราตัวติดกันตลอดไม่เคยห่างกันเลยยกเว้นเวลาเขาไปทำงานเป็นแบบนี้ทุกวันมันมีเหตุการณ์สะสมหลายๆอย่างทั้งที่เราอดทนและเราทนไม่ไหวแล้วที่ผ่านมาเราดีลกับตัวเองได้เรายอมรับสิ่งที่เราทนไม่ได้คือชอบบอกเลิกตลอดเวลาเราคิดว่าเขาคงมีปมคงมีเหตุและผล ก็พยายามเข้าใจเขาแต่หาเหตุผลไม่เจอ เราได้บอกเขาไม่พูดได้ไหมมีการหยุดไปสักพักแต่หลังๆก็มีการบอกให้ยกของออกไปจากบ้านให้กบยกของออกไปปีที่แล้วจะบอกเลิกรายเดือนไม่มีสาเหตุเรายังเป็นเหมือนเดิมนะเรื่องที่หาจุดลงตัวที่หยุดเพราะมีเพื่อนเขาส่งรูปมาให้ตอนนั้นอยู่ในขั้นต่อรองหลังจากนั้นเราก็ตัดสินใจแล้วนิ่งเงียบหลังจากนั้นก็ให้คนส่งรูปมาให้ว่าเขาไปเปิดตัวครอบครัวกับคนอื่นเรียบร้อยแล้วเรารู้สึกปลดล็อกหน้าหลังได้เห็นร้องไห้ไม่ได้ช็อกแต่ปลดล็อกตัวเองเหมือนกับว่ามันหมดพันธการแล้วเหมือนเราอยู่ด้วยความรักและประคับประคองให้ดีที่สุด นิสัยเราเป็นคนชอบทำงานทำงานตั้งแต่10 กว่าทำงานตั้งแต่เด็กเราไม่อยากเป็นภาระให้ใครชอบหาเงินไม่ได้ไปยึดติดกับเขาแล้วเหมือนได้กลับมาเป็นตัวเองเหมือนก่อนหน้านี้ที่เขาเราหลายๆอย่างที่เขาขอมันเป็นความชอบของเราเลยไม่อยากให้ทำงานในวงการไม่อยากให้แต่งตัวแบบนี้ไม่ชอบให้คบเพื่อนและอื่นๆอีกมากมายตอนแรกก็พยายามต่อรองมากที่สุดว่าคนเราต้องมีสตังค์เป็นของตัวเองเราเข้าใจว่าเขาดูแลเราได้คือแต่เราก็ต้องมีที่ยอมแกเพราะว่าช่วงที่คบยังมีการโปรโมทหนังเรื่องอื่นอยู่แต่พอกลับมาแล้วก็ทะเลาะเขาเลยบอกอยากให้เราโฟกัสที่ธุรกิจเขาดีกว่าฟ้องอดีตสามี2ข้อไม่เป็นไปตามข้อตกลงเราคุยกันตั้งแต่แรกแต่ก็ยังไม่มีการทำเป็นส่วนหนึ่งที่เราฟ้องด้วยคือมันมีการคุยเขาทำเกี่ยวกับธุรกิจไม่ขอลง detail 5 ปีจะจดทะเบียนอีก5 ปีเราก็ถามอีกก็มีเหตุผลอีกเราก็ทวงถามกลายว่าเราเป็นคนไม่ดี ในกรณีของเรามันมีการตกแต่งถึงไม่มีลายลักษณ์อักษรตามที่ตกลงไว้แต่มันมีภาพออกไปแล้วทนายเป็นเรื่องของผิดสัญญามั่นเพราะฉะนั้นการมั่นคือการให้สัญญาว่าจะสมรสและไม่สมรสสิ่งที่เรียกได้คือค่าชดเชยสามารถเรียกร้องได้กบและอีกข้อหาก็คือส่งสินสอดให้คุณแม่ไม่ครบเราก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยถูกต้องและรู้สึกว่าเหมือนเอาเปรียบแต่เราก็เชื่อในตัวเขาเหตุผลของเขาสุดท้ายกบพิมลรัตน์ได้บอกไว้ทิ้งวันนี้สายไปแล้วไม่มีทางกลับมาเหมือนเดิมต้องรักตัวเองให้มากที่สุดคิดว่ามันสายเกินไปแล้วค่ะรักก็ต้องตัดใจค่ะคนเรามันรักกันอยู่แล้วคบกันมาขนาดนี้เราควรจะรักตัวเองมากกว่าคนอื่นเราดีกับคนได้มีเมตตากับคนได้แต่ต้องเลือกให้ถูกคน